สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ หกโมงกว่าๆนี่แหละครับหกโมงเช้า มายามดีครับพี่น้อง อันนี้เปิดท่อขังดีนะครับ ไปเบิ่งปลาในลีกันครับ เดี๋ยวจะมายามเฮียงขังขังลีนะครับเนาะ ฝนตกครับตกเบิดขึ้นเบิดตกตั้งเมื่อวานนี่ครับอยู่บ้านผมอำนาจเจริญ บ่ฮู้ว่าสิมีปลาอย่างไงเมื่อวานพ่อได้ปลาขาวเขาเมื่อช่วงค่ำ อืม กับปลาซิวหางแดง โอ้พี่พี่พี่ครับปลาเลี้ยนนี่พี่ ไปเดี๋ยวผมลงไปในลีพาไปเบิ่งปลาขาวโอ้ยปลาซิวหางแดงครับพี่น้อง โอ้พอได้หมกอยู่ดอกครับ โอ้หลายอยู่ตัวนี้ อันนี้ปลาขาว นะตัวผมบ่ได้พัดอุ้ย ช่องที่ก็มีตัวนี้ ระวังเบิ่งบอกหอยอยู่ซอกเนี่ย หอยเชอรี่บักหลายนึงเว้ย อืม อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งบาดเก็บแล้วเนาะครับเนาะว่าสิได้หน่อยได้หลายจังไดครับ ผมจะค่อยๆเลือกเอาแตะปลาให้ได้หน่อยที่สุดผมเมื่อหอดจะบ่ได้เลือกยากเนาะครับพี่น้อง นี่งวดก่อนนี่มีแต่ปลาขาวหน้าแนวในลง ขายได้สี่ร้อยห้าร้อยพุ่น นี่พี่น้องแล้วแล้วครับ เก็บแล้วแล้ว อยู่ในลีเก็บแล้วล่ะ นี่แหละได้ปลาซิว หลายเติบนะครับเดี๋ยวไปเลือกให้เบิ้งในบ้านครับ ก็บอกหอยเชอรี่ ยังแต่ต้นน้ำบอนในยามเนี่ยกำลังเกี่ยวไปอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับ อยู่ในลีเรียบร้อยแล้ว โอ้ปลาซิวหางแดงเป็นตะมุกแสบนี่ครับ